สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะเตรียมอาหารไว้สำหรับพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ เป็นไข่พะโล้นะครับสำหรับทำเองง่ายๆที่คอนโดนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการเตรียมไข่นะครับ ก็จะเป็นการทำแบบครัวกากๆนะครับ ก็จะใช้ผงพะโล้นะครับ ผสมกับพะโล้เครื่องนะครับเอามาผัด แล้วก็เนื้อก็จะเป็นเนื้อไก่ที่หาได้ตอนนี้นะครับ ก็ซึ่งหายากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยครับ ครับวัตถุดิบก็มีง่ายๆนะครับ มีไข่นะครับ ตอนนี้หมูหาไม่ได้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับ แล้วก็มีผงพะโล้นะครับ แล้วก็เครื่องพะโล้ก็ตอนนี้เราทำเองนะฮะ ก็เอาเครื่องพะโล้มาผัดมาคั่วให้มันหอมก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ก็ขวดนึงนะฮะ ขวดพันห้าร้อยครับ ใส่ผงพะโล้ฮะ แบบเล็ก ใส่ผงพะโล้แบบซองใส่เครื่องฮะที่เพิ่งผัดเมื่อกี้ คนให้เข้ากันครับใส่ไก่ครับปรุงรสครับซอสหอยครับ มีอะไรก็ใส่ไปฮะจังหวะนี้คนให้เข้ากันครับ ชิมนะว่า รสชาติได้ไหม ครับแล้วก็ใส่ไข่ไปนะครับ แล้วเสร็จพิธีนะฮะสำหรับ พะโล้ผง นะครับ ครับก็สำหรับเมนูพะโล้ง่ายๆวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สวัสดีครับ